เราจะทำคลอดลูกปูนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลอดลูกปูนะครับเราไปดูนะครับสภาพน้องปูเราเป็นยังไงบ้าง นะตอนนี้เราจะทำคลอดลูกปูนะครับนี่แม่ปู นี่นะครับแม่ปูเดี๋ยวเราจะมาทำคลอดลูกปูกันนี่นะครับดูในท้องแน่นๆน้องแน่นๆเลยนะครับนี่เราจะทำคลอดลูกปูกันนี่นะกระมังแบบนี้นะครับเนี่ย กระมังแบบนี้ กระมังอันนี้คือกระมังอันนี้เป็น สมบัติทางปัญญานะของอุไรยานะครับ อันนี้นะครับ เราพัฒนานะเป็นกระมังแบบนี้ วิธีการจัดบ่อนะครับ ก่อนที่จะทำคลอดนะครับ กระมังแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับเวลาเราทำคลอด นะก่อนที่จะทำคลอดลูกปูเนี่ยจะใช้กระมังใช้ภาชนะใช้อะไรก็ได้ แต่ให้นึกถึงว่าเวลาเราจะเอาน้ำออกนะเราจะออกยังไง นะครับ ของเราเราจะมีระบบหาเรียกว่าติดตั้งระบบน้ำทิ้งไปนะครับระบบน้ำทิ้งเนี่ยวิธีการถ่ายก็คือง่ายๆยกขึ้น นะแล้วก็ปล่อยแล้วก็กระดกลง นะน้ำนี่จะไหลนี่คือวิธีการถ่ายน้ำ นะครับเวลาปิดน้ำยกขึ้นปิด อันนี้คือง่ายๆนะครับมันง่ายจนบอกว่าแปรงฟันนะครับใช้เวลาแปรงฟันยังนานกว่าการถ่ายน้ำลูกปูเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำยังไงบ้างสิ่งแรกนะครับเราก็มีผ้า น้ำเขียวนะครับนี่รองไว้นะครับ1ชิ้นนี่ผ้าน้ำเขียวนะครับ ทีนี้เวลาก่อนจะใช้น้ำเหมือนกันนะครับบางทีท่อน้ำเนี่ยระวังนะครับท่อน้ำเนี่ยบางทีช่วงที่เราทำคลอดเนี่ยน้ำร้อนน้ำเย็นต้องดูนะครับบางทีส่วนใหญ่จะเจอน้ำร้อนแล้วมันจะไปลวกลูกปูตาย อย่างนี้วิธีการทำคลอดของเรานะครับวันนี้เป็นวิธีการแบบสลัดแม่ปูนะครับวิธีการทำสลัดแม่ปู ใส่น้ำเข้าไปนี่กระมังเรา วิธีการทำสลัดแม่ปูก็คือจับเนี่ยครับ จับเขาขึ้นมาอย่างนี้จับเขาให้มั่นขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยผมก็จะจับนี้เห็นไหมคล้องประคองอย่างนี้ให้จับให้เขานี่ก่อน เขาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยดูเนี่ยเขารัดมือผมแน่นเลย เนี่ยขอลูกปูหน่อยขอลูกปูหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ย สังเกตนะครับว่าปูที่เขาเราจะใกล้จะคลอดเนี่ยเวลาท้องเขาอิ่มๆเนี่ยนะปลายจะปิ้งเนี่ยเขาจะแตกออกมาอย่างนี้อย่างนี้นี่คือช่วงที่เขากำลังใกล้ที่จะสลัดแหละเนี่ยปลายเขาจะแตกออกมาอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยปลายเขาจะแตกมาอย่างนี้แต่ถ้าตัวไหนที่ยังปูยังแน่นๆเนี่ยเขาจะปิดตะปิ้งเขาจะปิดไว้แน่นเลยนะเขาจะปิดไว้นิ่งเลยแต่ตอนนี้เขาอ้าแล้วอย่างนี้นะครับ เราจะมาทำคลอดอย่างนี้วิธีการเอาออกก็คือขอลูกปูหน่อยนะเราจะอ้าเขาออกมาอย่างนี้ นะเสร็จแล้วเราจะใช้วิธีการคือสลัดแล้วสลัดลงไปตรงนี้ในน้ำดูนะครับ สลัดไปนี้นะครับดูหน่อยสลัดหน่อย เห็นไหมครับเนี่ยลูกปูก็จะหลุดโลยหลุดไปแล้วครับเนี่ยนะ เนี่ยลูกปูเขาพร้อมจะหลุดแล้วมันง่าย เห็นไหมครับเนี่ยออกมาแค่นี้เอง เนี่ยคือท้องแก่แล้วแต่ถ้าบางตัวที่มีติดอย่างเงี้ยเขาไม่ออกเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ครับใช้น้ำเนี่ยช่วยนะครับเนี่ยฉีดลงไปได้ เนี่ยครับเห็นไหมฉีดลงไปได้ขาวๆอย่างเงี้ย คุณแม่ขอลูกปูหน่อยนะครับขอลูกปูหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูให้เดี๋ยวมาดูให้โอเคสะอาดไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาหมดแล้ว นะครับออกมาแล้วสมมติว่าเดี๋ยวลูกปูเราก็จะแยกไปอนุบาลแล้วก็เดี๋ยวจะ ขังใส่ไว้ก่อน นี่เรามาดูลูกเล็กนะครับนี่เป็นไงครับ เห็นไหมท้องเล็กๆเมื่อกี้นะครับลูกเต็มเลย เห็นไหม แล้ววิธีการถ่ายน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าถ่ายน้ำเราถ่ายน้ำวิธีการเอาออกเนี่ย ส่วนใหญ่ตายเพราะเรื่องการถ่ายน้ำแต่นี้เราจะถ่ายยังไงไม่ให้ช้ำดูกระมังแล้วนะครับนี่ลูกปูเขาค้างอยู่ วิธีการถ่ายน้ำ เอ็มยกขึ้นอันนี้ต้องสอนก่อนยกมุมนี้ยกมุมสูงขึ้นกระดกขึ้นปล่อย ปึ๊บ นี่คือการถ่ายน้ำ เห็นไหมลูกปูเนี่ยนะครับมันก็จะเกาะตามสแลนอยู่อย่างนี้เห็นไหมนี่เกาะตามสแลนอยู่อย่างนี้ นี่คือกรณีที่ถ่ายน้ำนะครับเห็นไหมลูกปูก็จะค้างเกาะอยู่ มันจะไม่สะเทือน มันจะไม่ช้ำ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีตะแกรงก็คือตะแกรงตรงนี้ก็จะเป็นการลูกปูไม่ให้ลูกปูมันไปไหน เห็นยังอันนี้ตะแกรงนะครับ นี่ได้ถูกพัฒนามาแล้วนะครับโดยอุไรยานะครับพัฒนาแล้วกระมังชุดอนุบาลชุดนี้นะครับซื้อได้ที่ตามที่คอนแทคอุไรยานะครับมีนะครับชุดนี้อยู่ที่490สแลนน้ำขึงนะครับอันนี้คือพวกจอกแหนและพืชน้ำเงี้ยปูเนี่ยเขาจะชอบกินและความพิเศษของพืชเจ้าตัวเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีที่อยู่ตามซอกตามอะไรเห็นไหมครับ นี่อย่างเงี้ยมันจะดีมากนะ โอเคเนี่ยนะครับเราก็แต่งนี้เข้าไปดังนั้นเนี่ยดูลูกนะครับเนี่ยแข็งแรงยุบยับยุบเยอะยุบเยอะเนี่ยดูนะ ดูลูกนะครับเนี่ยยุบเยอะเลยนี่นะครับดูแข้งขาเนี่ยเขาขนาดนี้เล็กขนาดนี้ละเอียดขนาดนี้ เห็นไหมถ้าเราฉีดน้ำไปโครม